สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์มาเห็นคลิปล่าสุดที่ลิลาลงสตอรี่ ไอ จี คือไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ว่าทำไมบุ๋มบิ๋มถึงทุบหนักและดูแข็งแกร่งขนาดนี้ เพราะร่างกายของเธอแข็งแรงมากๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่บุ๋มบิ๋มนะครับกำลังสอนลิลายกตัว ซึ่งบุ๋มบิ๋มสามารถทำได้แบบนิ่งๆมากๆ ลิลาเองก็ยังบอกเลยนะครับว่า คิดว่าเป็นเรื่องง่าย แต่มันไม่ใช่เลย แต่มันง่ายสำหรับบุ๋มบิ๋ม ซึ่งบอกเลยว่าการยกตัวแบบนี้แล้วนิ่งแบบชัชชุอรนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆจริงๆครับ เห็นคลิปนี้แล้ว รู้เลยว่าร่างกายของบุ๋มบิ๋มฟิตและแข็งแรงมากๆ ไม่แปลกใจเลยครับที่จะแข็งแกร่งขนาดนี้ เยี่ยมครับ